สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ครูโชคอนันต์ทิพย์จันทร์นะครับก็จะมา สอนวิธีการจับไม้เทนนิสนะครับเบื้องต้นเนาะจริงๆหลายๆที่นะครับจากหลายๆข้อมูลจริงๆมีวิธีจับหลายแบบเลยนะครับแต่วันนี้ครูจะเอาวิธีจับมาสอนทั้งหมดสามแบบนะครับสามรูปแบบนะครับสามรูปแบบที่เราจะใช้กันนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเรามารู้จักองค์ประกอบของไม้กันก่อนนะครับองค์ประกอบของไม้ตรงนี้เลยตรงนี้นะครับที่เป็น เน็ตตรงนี้เลยนะครับอันนี้เรียกว่าแร็กเก็ตนะครับผมแล้วก็ส่วนที่ครูจับอยู่ด้วยมือซ้ายตรงนี้นะครับอันนี้เป็นคอไม้เนาะแล้วก็ด้านล่างลูดลงมาตรงนี้นะครับเป็นด้ามจับนะครับเมื่อท้ายด้านจับตรงนี้ท้ายนะครับท้ายตรงนี้เห็นไหมมันจะมีเป็นลักษณะแปดเหลี่ยมนะครับเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ขออนุญาตเรียกด้านบนนะครับที่ตรงกับสันด้านบนนี้ว่าเป็นล็อกที่หนึ่งนะครับเหลี่ยมที่หนึ่งครูจะเรียกว่าล็อกที่หนึ่งแล้วก็วนไปทางด้านขวาไปเรื่อยๆเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดนะครับ มีทั้งหมดแปดล็อกนั่นเอง นะครับในส่วนของการจับไม้นะครับการจับไม้รูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่หนึ่งเลยคือ Eastern นะครับ Eastern เลยนะครับ ลักษณะการจับง่ายๆเลยครับมืออ่ะ ผู้ถนัดมือขวานะครับใครถนัดมือขวาใช้มือขวานะครับอาจใช้มือซ้ายก่อนใช้มือซ้ายนะครับจับที่คอไม้นะครับตรงๆขึ้นมานะครับ สันไม้เข้าหาลำตัวนะครับสันไม้เข้าหาลำตัว ต่อมาใช้มือขวานะครับจับลักษณะเป็นวางนิ้วในลักษณะเป็นตัว V นะครับตรงนี้เป็นตัว V นะตรงนี้เป็นตัว V วางนะครับตรง ด้านบนนะครับลูดลงมา ลูดลงมานะครับจนถึงท้ายไม้นะครับสันมือกับท้ายไม้จรดกันนะครับลักษณะนี้นะครับจากนั้นกำนะเริ่มจากนิ้วโป้งก่อนเลยนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็ก้อย นางกลางและนิ้วชี้เหมือนไกปืนนะครับนิ้วชี้เหมือนไกปืนล็อกไว้นะครับลักษณะ V shape จะอยู่ที่ล็อกที่หนึ่งเห็นไหมครับจะอยู่ที่ล็อกที่หนึ่งนะครับจะอยู่ที่ล็อกที่หนึ่งสันไม้ท้ายมือนะครับ ชิดกันนะครับลักษณะนี้ ยกหัวไม้ขึ้นนะครับ ตรงๆแนวจะตรงเห็นไหมครับไม้จะตรงไปด้านหน้านะครับไม้จะตรงไปด้านหน้าแบบนี้นะครับตรงไปด้านหน้าแบบนี้นะครับนี่คือ Eastern นะครับ Eastern Grip นั่นก็คือรูปแบบการจับในรูปแบบที่หนึ่งนั่นเองนะครับโอเค โอเคนะครับต่อไปเป็นรูปแบบการจับแบบที่สองนะครับแบบที่สองแบบที่หนึ่ง V อยู่ในล็อกที่หนึ่งนะครับแบบที่สองก็จะให้ V นะครับ V ตัวนี้ไปอยู่ในล็อกที่สองนั่นก็คือการหมุนมือนะครับการหมุนมือถ้าถนัดมือขวาหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับเข้าไปสู่ล็อกที่สองนะครับเข้าไปสู่ล็อกที่สองแล้วกำเหมือนเดิมเลยนะครับกำเหมือนเดิมเลยนิ้วชี้ล็อกไว้นะครับอยู่ในล็อกที่สองอ่ะด้านหน้าครับด้านหน้าด้านหน้านะครับแบบที่หนึ่งจะอยู่ในลักษณะตรงอย่างนี้ใช่ไหมครับแบบที่สองจะบิดอย่างนี้นะครับแบบที่สองจะอ่า เอียงลงมานะครับประมาณนี้นะครับนี่คือแบบการจับในรูปแบบที่สองเรียกว่า semi western นะครับ semi western รูปแบบที่สองครับ โอเคครับ สุดท้ายรูปแบบที่ สาม รูปแบบที่ สาม มีชื่อว่า Western Grip นะครับ หนึ่ง Eastern สอง Semi Western และ สาม คือ Western นะครับ หนึ่ง V อยู่ในล็อกที่หนึ่งนะครับ สอง V อยู่ในล็อกที่ สอง ส่วน สาม นะครับ ท่านี้คือท่าที่ สาม นะครับ รูปแบบที่ สาม V ก็จะอยู่ในล็อกที่ สาม นะครับ ล็อกที่ สาม แล้ว แล้วก็กำเหมือนเดิมเลยนะครับกำเหมือนเดิมเลยนะครับ ดูด้านหน้า ดูด้านหน้า ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเห็นไหม องศาของไม้นะครับ องศาของไม้จะเฉียงไปมากๆเลยนะครับ ลักษณะนี้จะเหมาะแก่การตีลูก topspin นะครับ ลักษณะนี้นะครับจะเฉียงเฉียงด้านนี้ นี่คือรูปแบบการจับไม้ในแบบที่ สาม นะครับผม โอเคครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการจับไม้ทั้ง สาม รูปแบบนะครับ หนึ่ง คือ Eastern นะครับ สอง Semi Western และ สาม คือ Western Grip นะครับ ทั้ง สาม ท่านะครับ ก็ลองไปจับกันดูนะครับ ลองไปอ่าสัมผัสไม้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ลองจับในรูปแบบต่างๆ กันดูนะครับ เพื่อความเคยชินนะครับ ผมก็อย่าลืมฝึกฝนกันด้วย